สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Biztalk นะคะรายการที่จะพาทุกๆคนไปพูดคุยในทุกๆเรื่องราวทางด้านเศรษฐกิจและธุรกิจที่น่าสนใจค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ 2 มกราคม 2565 คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันชมพูนุชภัทรคจีนะคะก็มาพบกันได้หลากหลายช่องทางค่ะทั้งช่องทางวิทยุนะคะที่ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวรวมไปถึงช่องทางออนไลน์ค่ะที่ Facebook Fanpage สทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวแล้วก็ Facebook Fanpage Biztalk News นะคะนอกจากนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารแล้วก็ฟังบทสัมภาษณ์ดีๆย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปได้เช่นเดียวกันที่เว็บไซต์นะคะ www.biztalknews.com และ YouTube Channel นะคะที่ Biztalk News ด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้คงจะไม่สายเกินไปที่จะกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะในนามของทาง Biztalk เองก็ขออวยพรนะคะให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะปลอดภัยจากโควิดทุกๆสายพันธุ์แล้วก็ใครที่ทำธุรกิจนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆประสบความสำเร็จตลอดทั้งปี 2565 นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะก็เป็นเรื่องของปี 2565 นี่แหละค่ะแต่ว่าเป็นมุมมองของนักวิชาการทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะที่จะมามองว่าในปี 2565 แนวโน้มเศรษฐกิจไทยแล้วก็เศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไรนะคะราคาสินค้าจะมีการปรับขึ้นในระยะยาวหรือไม่อะไรที่จะต้องเตรียมตัวแล้วก็ระมัดระวังกันบ้างนะคะวันนี้ค่ะ Biztalk ของเราจะพาไปพูดคุยกับทางดร.สมชัยจิตสุชนนะคะผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI นะคะอาจารย์สมชัยจะมองแนวโน้มเศรษฐกิจไทยปีนี้จะเป็นอย่างไรจะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะคะมีอะไรบ้างที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ปรับตัวรับมือเดี๋ยวเราไปฟังมุมมองของอาจารย์สมชัยพร้อมๆกันค่ะ อยากให้อาจารย์มองแนวโน้มราคาสินค้าแล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจในปี 65 นิดนึงอะค่ะว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงอะค่ะอาจารย์
ครับเอาภาพรวมเศรษฐกิจก่อนละกันนะฮะ
ค่ะ
ก็ ดีกว่าปีนี้ค่อนข้างแน่นะฮะเพราะว่าปีนี้รวมปีที่แล้วด้วยเนี่ยมันปีแล้วมันติดลบปีนี้ก็โตไม่เยอะใช่ไหมฮะน่าจะสัก1%
ค่ะ
ปีหน้ายังไงก็น่าจะเกินนะฮะ ถึงแม้จะมีโอไมครอนมีอะไรก็แล้วแต่เพราะว่า คือในเรื่องของโอไมครอนก่อนเนี่ย ภาพมันก็ไม่น่าจะแย่ ไปมากนักนะครับเพราะว่า มันก็เป็นสายพันธุ์ซึ่งมันก็เริ่มมีอะไรนะมีข้อมูลเข้ามาว่ามันอาการน่าจะไม่รุนแรงนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้ออาจจะมีแนวโน้มสูงขึ้น แต่ว่าเนื่องจากอาการไม่รุนแรงเนี่ย เข้าใจว่า ในเรื่องของการความจำเป็นที่จะต้องล็อกดาวน์นู่นนี่ต่างๆเนี่ยยังไงก็น่าจะไม่ได้หนักหนาเท่ากับปีนี้กับปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้รวมถึงเรื่องของการเดินทางระหว่างประเทศด้วยซึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่สำคัญสำหรับประเทศไทยเพราะว่าจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะครับ ช่วงนี้มันดูไม่ดีเพราะอย่างเทสเซนโกที่เขาก็ระงับไปใช่ไหมก็ต้องมากักตัวนู่นนี่แต่ว่าก็คาดว่าจะเป็นเรื่องชั่วคราวนะฮะพอสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้นักท่องเที่ยวยังไงเนี่ยก็น่าจะเข้ามามากกว่า2ปีที่ผ่านมาก็ประมาณการจะว่าน่าจะหลักอาจจะสัก5ล้านอะไรประมาณนั้น5ล้านคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยร่วมกับเรื่องของการ บริโภคนะฮะการบริโภคเนี่ยอย่างที่เราเห็นอยู่แล้วว่าพอสถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ยคนมันอัดอั้นมานานอ่ะอัดอั้นมา2ปีอ่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะออกมาจับจ่ายใช้สอยออกมาท่องเที่ยวออกมาอะไรก็แล้วแต่ เขาตรงนี้เขาเรียกว่า pent up demand ไอ้ตัว pent up demand เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ แรงพอสมควรนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราเห็นในประเทศอื่นอย่างประเทศ อย่างประเทศพัฒนาแล้วปีนี้ที่เศรษฐกิจเขาดีเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งมันมาจาก pent up demand นะฮะ
ค่ะ
ของเราก็คงจะเห็นเราคงจะเห็นอย่างชัดเจนในปีหน้า ตัวนี้ก็ส่วนเรื่องอื่นเรื่องของเครื่องยนต์ตัวอื่นเช่นเรื่องของ การลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะไม่แย่นะฮะก็น่าจะประคองไปได้
อืม
การส่งออกอาจจะไม่ดีเท่าปีนี้แต่ว่ายังไงก็น่าจะยังดูดีอยู่ก็คือว่าเศรษฐกิจโลกก็ยังคงไม่ได้แย่นัก คือโดยรวมๆก็น่าจะดีกว่าปีนี้ก็มีการประมาณกันว่าปีหน้าน่าจะโตประมาณสัก 3-4% นะฮะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงจะดีกว่าปีนี้
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของราคาสินค้าราคาวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ต้องไล่ไปทีละตัวนะฮะ อย่างเช่นเรื่องเริ่มจากน้ำมันก่อนนะฮะน้ำมันจะเป็นตัวที่น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะชูโรงในเรื่องของ ราคาที่มันเพิ่มขึ้นมาในช่วงหนึ่งที่ผ่านมาแต่ว่าเห็นว่าช่วงหลังปัจจุบันนี้มันก็ซอฟลงไปพอสมควรแล้วนะฮะ
ค่ะ
ที่มันซอฟไปคือมันคงชักเย่อกันระหว่าง ว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นทั่วโลกเพราะฉะนั้นความต้องการราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วทำให้ราคามันเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันก็มีความของโอมิครอนเข้ามานู่นนี่ต่างๆแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นอย่างเช่นเรื่องของโอเปกว่ายังไงจะจับมือไม่จับมือแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยคนก็คาดการณ์กันว่า ปีหน้าราคาน่าจะไม่ได้สูงขึ้นมากนักนะฮะก็น่าจะยังเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ตัวราคาที่สูงขึ้นเนี่ยก็น่าจะไม่มากนะฮะ
ค่ะ
วัตถุดิบตัวอื่นเนี่ยมันจะล้อไปตามตัวน้ำมันระดับหนึ่งนะครับอาจจะมีบางส่วนที่มัน ขึ้นกับปัจจัยอื่นเช่นในเรื่องของ การฟื้นตัวเศรษฐกิจของจีนนะครับอันนี้ก็จะมีผลต่อราคาวัตถุดิบทั่วโลกพอสมควรซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าจีนก็ไม่น่าจะฟื้นเยอะมากนะครับเพราะว่าจีนหนึ่งก็คือว่าก็ยังปิดประเทศอยู่ยังไม่ได้นักท่องเที่ยวเข้านะฮะสองก็คือว่ามันมีนโยบายใหม่ๆของจีนที่อาจจะทำให้เศรษฐกิจเขาโตไม่เร็วนะฮะไม่ใช่เรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมอะไรนู่นนี่เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยราคาวัตถุดิบเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นมา พอสมควรแต่ว่ามองไปข้างหน้าก็ไม่น่าจะ เพิ่มมากนะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อโลกนะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยคนก็เริ่มกังวลมากขึ้นเริ่มจากเฟดต่างๆที่มาพูดที่พาวเวลมาพูดว่าเงินเฟ้อน่าจะที่เดิมที่เขาบอกมันน่าจะเป็นเรื่องชั่วคราวใช่ไหมครับตอนนี้ก็บอกมันอาจจะลากยาวกว่าที่คิดนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้มันจะทำให้ตัวระดับราคามันเพิ่มขึ้นได้นะครับ แต่ว่าอันนั้นมันไอ้เรื่องเงินเฟ้อต้องแยกกันระหว่างสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศใหญ่ๆทั่วโลกกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ที่ภาพที่มองกันก็คือว่าโอเคเงินเฟ้อของโลกโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยอาจจะเป็นอย่างที่พาวเวลว่าก็คือว่าอาจจะสูงแล้วก็สูงนานกว่าที่คิด แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าของไทยจะต้องสูงไปด้วย
ค่ะ
ของไทยก็ยังมองว่าเงินเฟ้อที่ทำได้จะประงกหัวขึ้นเนี่ยก็น่าจะประงกหัวขึ้นไม่เยอะแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องระยะสั้นกว่าเมื่อเทียบกับในตลาดโลกนะครับ เหตุผลก็คือว่า จังหวะของการขยายตัวทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกับเขา
อืม
เราไม่ได้ขยายตัวขึ้นมากถึงแม้ว่าที่ผมพูดแล้วมันจะดีขึ้นแต่ว่ามันก็ 3% นะ 3-4% นะ
ค่ะ
มันไม่ได้พุ่งกระฉูดเป็น 5-6% อะไรนะฮะ แล้วก็ยังเป็นเรื่องของตลาดแรงงานของเราเนี่ยก็ยังมีคนตกงานอยู่ยังมีคนทำงานไม่เต็มเวลาอยู่เยอะเลยคือผลพวงของโควิดก็น่าจะยังในเรื่องของในต่อตลาดแรงงานเนี่ยน่าจะยังเป็นเรื่องที่ สังเกตได้หรือว่ารู้สึกได้ในปีหน้าต่อเนื่องนะครับอันนี้จะทำให้กำลังซื้อเนี่ย เรื่องของโทษทีในเรื่องของค่าจ้างแรงงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ขยับขึ้นมากนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันยังมีคนทำงานไม่เต็มเวลาอยู่เยอะเนี่ย
ค่ะ
แรงงานจะเรียกร้องค่าแรงเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะร้องไม่ได้มากนัก
อืม
มันก็เลยทำให้เรื่องของต้นทุนค่าแรงเนี่ยน่าจะไม่ขยับไปสักเท่าไหร่นะครับรวมทั้งเรื่อง อันนึงที่เป็นปัจจัยของเงินเฟ้อก็คือเรื่องของ supply disruption ซึ่งเป็นทั่วโลกนะฮะเป็นทั่วโลกแล้วก็กระทบไทยด้วยอันนั้นคาดกันว่าน่าจะเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินเฟ้อที่เกิดจาก supply disruption เนี่ยก็น่าจะไม่มาก เรื่องราคาน้ำมันวัตถุดิบก็คงจะขึ้นไปไม่ได้มากนักแล้วนะฮะเงินเฟ้อโลกก็คงไม่ส่งผ่านมาเป็นเงินเฟ้อของไทยมากนักเพราะกำลังซื้อของเรายังไม่ได้กลับมาเต็มตัวนะครับ
ค่ะ
ก็รวมๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้คือภาพเศรษฐกิจ เรื่องของราคาน้ำมันราคาวัตถุดิบแล้วก็เรื่องของอัตราเงินเฟ้อน่าจะประมาณนี้ครับ
ค่ะอาจารย์คะถ้าเกิดว่ามองเฉพาะในประเทศไทยตอนนี้ราคาสินค้าต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะปรับตัวสูงขึ้นอย่างเช่นราคาหมูเนี่ยเรียกได้ว่าแพงที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วก็ยังมีราคาสินค้าอื่นๆที่จ่อคิวที่จะราคาปรับขึ้นมาอีกอย่างเช่นเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องอะไรพวกนี้ค่ะอาจารย์ทีนี้เนี่ยแนวโน้มปีหน้ามันมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องไหมคะแล้วก็จะทำให้ราคาสินค้าพวกอาหารตามสั่งหรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่เป็นพื้นฐานเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ครับ เข้าใจว่ามีโอกาสแต่ไม่น่าจะมากนักนะครับคือที่มันปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นว่าเศรษฐกิจมันทำท่าจะดีใช่ไหมฮะคนเริ่มมาจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็ทำให้ราคามันปรับขึ้นนะแล้วก็อย่าลืมว่ามันอั้นมา ก็ปี2ปีแล้วที่ราคาไม่ขยับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันจะปรับขึ้นอีกต่อไปไหมต่อเนื่องไหมอย่างที่คุณชมพลรุถามเนี่ยผมก็กลับมาสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่ก็คือว่าในเรื่องของกำลังซื้อของประเทศไทยเนี่ย มันเพิ่มขึ้นแต่มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะฮะ
ค่ะ
เศรษฐกิจก็จะโตแล้วเนี่ยไม่เกิน 4% เนี่ยนะฮะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่กดทำให้ตัวราคาเนี่ยมันปรับต่อเนื่องไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปปรับราคาเพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วคุณขายไม่ออกเนี่ยมันก็จะยากนะฮะเพราะฉะนั้นคนก็คงตัวฝั่งผู้ค้าเองพ่อค้าโน่นนี่ต่างคงจะปรับขึ้นไม่ได้มากก็คือปรับมารอบหนึ่งตอนที่มันอั้นมาแต่ว่าปรับต่อไปอีกเนี่ยน่าจะไม่มากแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์มองยังไงคะในกรณีของราคาหมูแพงอะค่ะที่ทางผู้ประกอบการอย่างพวกผู้เลี้ยงหมูเองเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยตัว supply มันน้อยมาก แล้วมันเลยทำให้ราคามันพุ่งสูงขึ้นมา ตามกลไกตลาดแต่ว่าภาพรวมก็คือกำลังซื้อคนยังน้อยอยู่แล้วก็ทางกรมการค้าภายในก็กดราคาให้อยู่ในระดับต่ำมันอาจจะทำให้ตัว supply ในตลาดเนี่ยมันน้อยลงไปอีก อาจจะทำให้สินค้าขาดตลาดเลยก็ประมาณนั้นทีนี้อาจารย์มองว่ามันยังสามารถที่จะ ประคองราคาให้มันอยู่ในระดับต่ำได้ไหมหรือว่ามันจะต้องปล่อยให้ราคาพุ่งสูงขึ้นตามราคากลไกตลาดอะคะอาจารย์
มันขึ้นกับว่าอะไรเกิดขึ้นกับ supply ของหมูใช่ไหมฮะซึ่งผมไม่ได้ตามเรื่องจริงๆผมไม่ได้ดู
ค่ะ
detail ผมไม่แน่ใจว่า supply หมูที่มันหายไปนี่หายไปเพราะอะไรใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าตรงนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร supply แล้วมันจะเป็นเรื่องปัญหาระยะยาวไหมนะ ผมไม่ได้ดู detail แต่ถ้าให้เดาว่ามันน่าจะไม่ใช่ปัญหาระยะยาวคือที่ผู้ค้าหมูบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดไปกดราคาแล้ว supply มัน จะหายไปเนี่ยมันต้องขึ้นกับต้นทุนเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
คือถ้าเกิดกดราคาจนต่ำกว่าต้นทุนเนี่ยก็จะมีคนรู้สึกว่าไม่อยากเลี้ยงหมูแล้ว supply ก็จะหายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่แน่ใจเพราะยังไม่ได้ตามมาผมยังนึกไม่ออกว่าจะมีอะไรที่เป็นตัวปัจจัยกดดันให้ต้นทุนมันสูงนะเพราะว่าคือวัตถุดิบที่มันขึ้นราคามันวัตถุดิบอื่นๆนะเช่นวัตถุดิบในการเลี้ยงหมูอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันจะขึ้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้อยู่ในกลุ่มประเภทที่ว่าขึ้นชั่วคราว
อืม
แต่ถ้ามันขึ้นชั่วคราวปุ๊บเนี่ยถ้าราคาวัตถุดิบมันไม่ได้ขึ้นเนี่ย สุดท้ายมัน เขาก็คงจะต้องเลี้ยงหมูต่อเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าไม่เลี้ยงหมูจะไปทำอะไรอ่ะใช่ไหมฮะ
อืมค่ะอาจารย์
เขาก็ต้องหารายได้อยู่ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดวัตถุดิบมันพุ่งจริงๆอันนั้นอาจจะเป็นอย่างที่เขาคุยได้แต่ว่าอย่างที่เขาอ้างได้แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ครับ
ค่ะ ค่ะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยสาเหตุที่ราคาหมูแพงก็เพราะว่าต้นทุนอาหารสัตว์มันพุ่งมา 30%นะคะอาจารย์แล้วก็โรคระบาดก็เลยทำให้หมูตายแล้วก็ขายได้ราคาต่ำ
อืม
ต้นทุนของเกษตรกรสูงแต่ว่าขายได้ราคาน้อยก็เลยมีคนเลิกเลี้ยงหมูไปเยอะมากหายไปประมาณมากกว่า
อืม อืม
40%อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ดูแล้วเนี่ย
อืม ครับ
สถานการณ์ supply มันน้อยกว่าแล้ว demand มันก็เพิ่มขึ้นมาด้วย ค่ะอาจารย์
อันนี้ต้องไปเช็คตัวเลขว่าคนเลี้ยงหมูเลิกไปอะไรนะ 30% จริงหรือไม่ใช่ไหมอันนั้นจะเป็นตัวกำหนดว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันเป็นการฉายภาพในอนาคตจริงหรือเปล่า
ค่ะ อือฮึ
คือถ้ามันเลิกไปจริงอันนั้นก็น่าห่วง ส่วนเรื่องราคาวัตถุดิบขึ้นเนี่ยก็ต้องไปดูว่ามันจะขึ้นถาวรไหม
อืมค่ะ
ใช่ไหมฮะ ส่วนเรื่องโรคระบาดเนี่ยโรคระบาดโดยส่วนใหญ่เท่าที่เจอมามันมักจะเป็นเรื่องชั่วคราว มันก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเป็นระยะแล้วก็หมดไปใช่ไหมฮะอันนี้ก็ต้องไปนั่งดู
ค่ะ
detail อย่างที่บอกผมไม่รู้ก็จะถูกก็ได้
ค่ะอือฮึ
เป็นโรคระบาดใหม่คล้ายๆโควิดไหม ประเภทระบาดแล้วระบาดเลยไม่เลิกอะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้ละแล้วต้องไปได้ดู
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
detail ละนะผมแค่บอกได้โดยหลักการฟันธงทีเดียวคงไม่ได้ต้องไปเห็น
ค่ะ
detail ของสถานการณ์จริงก่อนนะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์แนะนำวิธีการปรับตัวหรือว่าเตรียมการรับมือภาพเศรษฐกิจของปี 2565 นิดหนึ่งค่ะในส่วนของประชาชนผู้บริโภคเองหรือว่าผู้ประกอบการจะต้องเตรียมการรับมือยังไงบ้างคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของปี 2565
ก็ ประการแรกก็โยงไปเรื่องโควิดก่อนละกันเป็น
ค่ะ
เรื่องโควิดก็คง ภาพก็คงคล้ายๆ2ปีที่ผ่านมาแต่ว่าน่าจะ มีทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งก็หมายความว่าเรื่องของความมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะค่อยๆกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นความ โอกาสในการทำงานในการประกอบอาชีพเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับปรับตัวก็คงจะว่า ก็ไปตามนั้นก็คือว่าพยายามใช้โอกาสที่มันดีขึ้นเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาสู่กิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆแต่ว่าความเสี่ยงก็ยังมีอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการระมัดระวังเรื่องที่ว่าเผื่อสั่งดีทีไล่ไว้เผื่อมันแย่ลงไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยตัวเองจะทำอะไรซึ่งจริงๆ คือเพราะว่าไปแนะนำให้ปรับตัวบางทีก็เห็นใจนะเพราะว่าเขาก็พยายามปรับตัวมา2ปีแล้วอะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เรื่องเงินกงเงินเก็บต่างๆผู้ที่สายป่านสั้นนี่ก็คงจะสายป่าน กลุ่มเป็นเรียบร้อยแล้วอะใช่ไหมฮะ
<chuckles> ไม่เหลือแล้วค่ะ
ในแง่นั้นอันนี้ก็เห็นใจนะคือจะไปบอกเฮ้ยเราทำตัวเป็นผู้รู้บอกปรับตัวนู่นนี่มันก็อาจจะพูดไม่ได้เต็มปาก
ค่ะ
ส่วนนั้นเนี่ยคงจะต้องโยงไปรัฐบาลจะมากกว่าว่าพวกที่สายป่านเรียบร้อยไปหมดแล้วเนี่ยรัฐบาลก็คงจะต้องดูแลต่อนะฮะ
ค่ะ
เรื่องของการเยียวยาอะไรต่างๆเนี่ยผมยังรู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ยเหมือนกับถอนคันเร่งเร็วเกินไปอะนะฮะ
อืมค่ะ
เช่นที่บอกว่า คนละครึ่งเฟส 4อะไรเนี่ย ดูลาดเลาแล้วเป็นไปได้ว่าจะเป็นงวดสุดท้ายนะฮะ
อืมค่ะ
การกระตุ้นอะไรต่างๆที่เป็นขนาดใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นสุดท้ายอาจจะเหลือแบบประปรายเล็กๆน้อยๆซึ่งอันนั้นนี่ผมคิดว่ามันอันตรายนิดนึงเพราะว่ามันจะมีคนที่เจ็บตัวจากโควิดแล้วก็เจ็บตัวแบบเป็นมีแผลเป็นเนี่ยอาจจะเยอะนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องการการประคับประคองเขาต่อเนื่องไปสักปีหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นต้นคือใช้จะไปบอกให้เขาปรับตัวนู่นนี่เนี่ยบางทีบางคนเขาปรับจนเต็มที่แล้วไม่รู้จะทำไงแล้วอะ
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจรายใหญ่เนี่ยก็จริงๆก็ไม่ต้องสอนเขาหรอกเขาคงรู้อยู่แล้วอ่ะคือเขาวิเคราะห์สถานการณ์อยู่แล้วคือตอนแรกผมกะจะพูดว่าถ้าเกิดว่ามันพอจะลงทุนได้ให้ช่วยลงทุนหน่อย
<chuckles> ค่ะอาจารย์ อืมค่ะ
นะฮะ แต่เชื่อว่าเขาคงมองหาช่องทางอยู่แล้วล่ะถ้ามันไปได้เขาคงจะลงเขาคงจะนู่นนี่มันคือตรงนั้นจะช่วยทำให้สิ่งมันดีขึ้นได้ทำให้คนมีงานทำ
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีนิดนึงก็คือว่าบางธุรกิจใหญ่ๆซึ่งบอกว่าเฮ้ยต่อไปจะใช้หุ่นยนต์แล้วจะไม่ใช้คนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะ คือก็เข้าใจนะเพราะว่าเขามันก็เป็นการตัดสินใจเชิงธุรกิจแต่ว่าถ้าเกิดชะลอไปได้นิดนึง ยังช่วยจ้างคนอยู่เนี่ยอาจจะทำให้แบบสถานการณ์มันสำหรับคนรากหญ้ามันดีขึ้นหน่อยนึง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ และนั่นนะคะก็เป็นมุมมองของดร.สมชัยจิตสุชนนะคะผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงของ TDRI นะคะซึ่งก็ยังคงมองในแง่บวกว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะโตได้ประมาณ 3-4% นะคะส่วนราคาสินค้าที่มีการปรับตัวสูงขึ้นในช่วงต้นปีแล้วก็อาจจะสูงขึ้นในอีกระยะหนึ่งแต่ก็จะไม่ได้เป็นการปรับตัวสูงขึ้นอย่างถาวรหรือว่าระยะยาวนะคะก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามกันต่อค่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะสักครู่กลับมาค่ะ